สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุคนครับมื้อนี้ก็ได้พาทุกคนมาชมบรรยากาศการดำนาของโรงเรียนปลาปากวิทยาครับเป็นกิจกรรมเสริมหลักสูตรอย่างหนึ่งของโรงเรียนเฮาครับนักเรียนที่เข้าร่วมก็เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกครับนักเรียนแต่ละคนก็ตื่นเต้นเตรียมสุดมาเต็มที่ครับพากันใส่เสื้อตัวละเป็นพันหมดเลยครับบ่แม่นซื้อแพงเด้ครับเสื้อแถมปุ๋ยสำหรับช่วงหน้าฝนหน้าหน้าของโรงเรียนปลาปากวิทยาทุกปีนะครับก็สิได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นครับเป็นโครงการดำนาในรูปแบบเศรษฐกิจพอเพียงครับกิจกรรมนี้ก็ให้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับการปลูกข้าวครับตั้งแต่กระบวนการเริ่มต้นจนถึงกระบวนการสุดท้ายครับนักเรียนก็สิได้รู้คุณค่าของข้าวครับนอกจากนั้นแล้วนักเรียนก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิถีชีวิตของอีสานบ้านเฮาครับตามวิถีของเศรษฐกิจพอเพียงครับประธานกิจกรรมดำนาครับมื้อนี้ท่านรองบริหารทั่วไปครับท่านรองกิติภพนำทีมครับตัดภาพไปข้างๆครับดำนาบ่ค่อยสู้ครับแต่ถ่ายรูปหนูสู้ตายครับตัดก็มาสาระกันต่อครับกิจกรรมนี้ก็ตอบสนองนโยบายสามวีของสพม.นครพนมครับวิชาการวิชาชีพและวิถีชีวิตครับนักเรียนก็ได้เรียนรู้ทั้งสามวีครับวิชาการก็เรียนรู้เกี่ยวกับพันธุ์ข้าวครับวิชาชีพและวิถีชีวิตก็เกิดขึ้นพร้อมกันในกิจกรรมมื้อนี้เลยแล้วยังตอบสนองนโยบายเรียนดีมีความสุขของกระทรวงศึกษาธิการครับเรียนแบบ Active Learning อย่างมีความสุขครับแถมยังสนองนโยบายเร่งด่วนของสพฐครับเสริมสร้างทักษะอาชีพและมีรายได้ระหว่างเรียนพุ่นนี้ครับกิจกรรมดำนามื้อนี้ก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีครับคลิปตอนต่อไปก็สิเป็นคลิปเกี่ยวข้าวครับฤดูหนาวเจอกันไหมครับบ๊ายบาย